คุณเชื่อไหมว่า ประเทศเราเนี่ยมีหน่วยงานที่ตั้งขึ้นมาเพื่อคุ้มครองผู้บริโภค แต่พอเวลาที่ต้องลุกขึ้นมาคุมจริง ๆ ดันนั่งเฉยเหมือนโดนเสกให้เป็นหิน ใช่ครับ ผมกำลังพูดถึง กสทช สาม ปีที่แล้ว เขาอนุญาตให้สองค่ายมือถือยักษ์ควบรวมกัน โดยสัญญากับประชาชนว่าจะมีเงื่อนไขเพื่อคุ้มครอง ลดราคาเน็ต ลดค่าโทร เปิดโอกาสให้รายย่อย แต่พอผ่านไป สาม ปีจริงๆน่ะทุกอย่างกลายเป็นนิทานก่อนนอนของคนจนมือถือไปหมด บอกว่าจะลดราคาลง สิบสองเปอร์เซ็นต์กลับแพงขึ้น บอกว่าจะรักษาสิทธิผู้บริโภค โปรเก่าถูกบังคับให้เปลี่ยน บอกว่าจะส่งเสริมผู้เล่นใหม่ เอ็ม วี เอ็น โอ หายสาบสูญเหมือนเงาวิญญาณ แล้วบอกว่าจะตรวจสอบคุณภาพ ห้าจี แต่เน็ตยังล่มเหมือนคนหมดแรง คำถามคือแล้วที่ผ่านมา กสทช ทำอะไร ตรวจแค่ผ่านไม่ผ่านแบบสอบปลายภาค หรือหลับตาข้างหนึ่งแล้วพูดว่าทุกอย่างโอเค ผมฮอยครับ แล้วผมขอบอกเลยว่า นี่ไม่ใช่แค่ความเฉื่อย แต่นี่คือการเปิดทางให้ผูกขาด แล้วถามหน่อยครับ คนธรรมดาแบบเราจะหนีไปค่ายไหน เหลือแค่สองเจ้า เหมือนคุณถูกบังคับให้เลือกว่า จะโดนตบข้างซ้าย หรือโดนต่อยข้างขวา ทุกวันนี้ค่าโทรคือค่าครองชีพ ค่าเน็ตคือต้นทุนชีวิต และถ้าไม่มีใครควบคุมราคาที่ควรถูก สุดท้ายพวกเราทุกคนก็จะถูกควบคุมด้วยความเงียบของกสทช แบบนี้เราจะมีกสทช ไว้เพื่ออะไร อย่าฟังจนเพลิน จนลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สลัดเน่าเล่าข่าวกันนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า โชคดีกันทุกคนนะครับ